กับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผม Prachasan Saenpakdee กลับมาพูดคุยกับเพื่อนเช่นเคย วันนี้คุยกันเรื่องของความคิด คิดบนกระดาษ นำความคิดกลับมาทบทวน แล้วก็กระตุ้นการทำงานของสมอง ผมเริ่มต้นจากคำว่าความคิดดีๆ ความคิดดีๆนั่นแปลว่าสิ่งที่เราแวบขึ้นมาหรือสิ่งที่เรามองเห็นรอบตัว ความคิดดีๆอาจจะอยู่ตาม เส้นทางที่เราเดินทางอยู่ตามหน้าหนังสือที่เรากำลังอ่าน หรืออยู่ในสถานที่ที่เราเกิด ความคิดดีๆเกิดขึ้นเช่นในห้องนอนห้องน้ำโต๊ะอาหาร นี่เรียกว่าความคิดดีๆเมื่อความคิดดีๆเกิดขึ้นสิ่งที่จะทำต่อทำอย่างไร เมื่อความคิดดีๆเกิดขึ้นสิ่งที่ต้องอยู่ใกล้ตัวเลยก็คือ กระดาษ กับปากกา บันทึกความคิดดีๆที่ว่าเมื่อสักครู่ลงบนกระดาษ นั่นแปลว่าความคิดบนกระดาษนั้นจะถูกฝังแน่นไว้ถูกเก็บเป็นหลักฐานนี่คือหลักการหนึ่งเลยนะครับในการที่ไม่ต้องใช้สมองในการจำให้กระดาษเป็นหน่วยความจำแทนเหมือน external hard disk นะครับ ตัว external hard disk ตัวนี้เขาก็จะ เก็บสิ่งนี้ไว้ให้ ซึ่งการบันทึกลงบนกระดาษจะทำให้เรานำกลับมาทบทวนได้ใน external hard disk ก็จะเกิดประโยชน์ในการอยากใช้อยากนำกลับมาใช้ที่สำคัญคือ บันทึกลงบนกระดาษก็อย่าลืมบันทึกวันที่ที่เราคิดสิ่งนั้นสถานที่ที่เราคิดจะยิ่งทำให้เราจำได้มากขึ้น นำสิ่งที่เราบันทึกนั้นมาอ่านทบทวนเราจะเห็นความคิดดีๆบางอย่างสามารถนำกลับมาสร้างคุณค่าหรือ value added ได้ให้กับงานของเรา ความคิดที่บันทึกไว้เราคิดว่าวันหนึ่งวันหนึ่งนั่นแปลว่า someday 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 ที่ผมว่านี่แหละครับเมื่อเราอ่านแล้วเราอาจจะได้เจอสถานการณ์ที่ต้องใช้ความคิดดังกล่าวนั้น อย่าคิดว่าจะจำได้ผมฝากท่านอีกครั้งหนึ่ง เขียนบนกระดาษนำมาอ่านทบทวน เรื่องเดิม วิธีคิดเก่า แต่มุมมองอาจจะใหม่และเปลี่ยนไป นี่คือหลัก การในการกระตุ้นการทำงานของสมอง ฝากท่านนะครับ ใช้ความคิดกระตุ้นบนกระดาษ บันทึกลงบนกระดาษนำมาอ่านทบทวนรีวิว revise มันจะกระตุ้นให้ท่านเกิดอาการ เชื่อมโยงพลังสมองชุดใหม่ ติดตามคลิปเล็กๆสั้นๆกับผม Prachasan Saenpakdee อย่างต่อเนื่องนะครับจะนำมาให้ท่านได้เรียนรู้วันนี้ลาผู้ฟังทุกท่านไปก่อน รักทุกคนดร.โหน่งครับสวัสดีครับ